สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับช่วงเช้ากับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้จะมาตัดยอดชะอมครับ ตัดให้ก็แตกยอดใหม่ครับผม ตัดชะอมครั้งแรกเลยครับผม นี่ ยอดเขายาวมาก แต่ว่ายอดยังไม่ค่อยสวยครับผม ก็ตัดแต่งนิดหน่อยครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ แล้วก็จะได้แตกยอดเยอะขึ้นครับ ก็พอใช้ได้ครับเนี่ย ยอดเอาไปตัดเอาไปใส่ไข่เจียวได้ มีมดแดงด้วย กำลังสวยครับผม แต่ยอดเขายังไม่เยอะครับผม ต้องตัดหน่อย เพื่อให้เขาแตกยอดเยอะขึ้นครับ นี่ตัดเสร็จแล้วครับผม ตอนตัดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะถ่ายคนเดียว ตัดคนเดียว ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ยอดเขายังไม่เยอะครับ แต่ก็โอเคครับผม นี่ตัดไปแล้วครับผม เดี๋ยวอีกหน่อยยอดเขาก็จะเยอะขึ้นครับ มดแดงก็เยอะครับ ก็ดีไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้ก็อยู่ธรรมชาติ ไม่รู้ว่าก็ต้องเลาะใบออกด้วยหรือเปล่าครับ ผมก็เพิ่งปลูกครั้งแรกครับชะอม ยังไม่ค่อยรู้วิธีตัดแต่งเท่าไหร่ครับ มาดูผักชีลาว ที่โรยเมล็ดไว้ครับดูสิ กำลังขึ้นงามเลยครับ ดูดิ มีต้นมะม่วงมาแซมด้วย โอ้ ตรงนี้เป็นกระจุกเลยครับผม ผักชีลาว สวยงามครับ อีกไม่กี่วันก็ถอนไปทานได้ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่นานามา ตัดชะอมด้วยกันครับผม ตัดแต่งชะอม ดูบรรยากาศข้างหลังบ้านหน่อยครับผม ข้าวกำลังขึ้นครับ ดูดิ ฝนตกเกือบทุกวันครับ แต่ตกไม่แรง ลงเม็ดปล่อยๆทุกวัน ก็เลยวันนี้ก็ได้โอกาสฝนหยุดช่วงเช้าครับผม ก็มาตัดแต่งชะอมหน่อยครับ ช่วงนี้หน้าฝนไม่ต้องรดน้ำครับ บรรยากาศสดชื่นมากครับช่วงเช้า คิดว่าวันนี้น่าจะ เที่ยงเที่ยงน่าจะลงเม็ดอีกครับผม ดูแล้ว ดูอากาศแล้วน่าจะลงเม็ดอีกครับผมช่วงเที่ยงเที่ยง ก็ได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะเอาไป ทอดไข่ครับ นี่ ก็ได้มื้อหนึ่งพอดีครับผม ทอดไข่ชะอมดูมีมดแดง มดแดงเยอะจริงๆครับแถวบ้านผมดูสิ ก็ต้องขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตาม วันนี้ก็ มาตัดแต่งกิ่งชะอมนิดหน่อยครับผม เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่ครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจ ให้หนุ่มสุรินทร์ครับ ขอบคุณมากครับ